สวัสดีค่ะ พามาอัปเดต บอนสีพญานาคราชนะคะ ที่เราใช้หัว ขยายพันธุ์นะคะเพื่อนๆ นี่ ตอนนี้ก็ จากหนึ่งหัวนะคะ ก็ขยายได้หลายต้นเลยนะคะ สวยมากค่ะฟอร์มกอ มีทั้งหมด7ต้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กำลังแบบ ได้หนึ่งใบแล้ว น่ารักตะมุตะมิเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนใกล้เคียงกันก็จะมีเพาะเม็ดผักนะคะ แล้วก็พวก อันนี้เป็น ขึ้นช่ายค่ะเพื่อนๆ ขึ้นช่ายนะคะ ก็ เพาะเอาไว้ค่ะ เพราะว่ามีเนื้อดินว่าง เนื้อดินว่างเราก็เลยใช้ขึ้นช่ายเพาะรอบๆต้นบอนสีนะคะเพื่อนๆ ก็สวยดีค่ะ นี่นะคะ ขึ้นช่ายในกะละมัง ขึ้นช่ายในกะละมังแล้วก็ปลูกในกระถางนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชม นี่นะคะ ผักสวนครัวค่ะเพื่อนๆ มาอยู่ทำงานไกลบ้านนะคะ ก็ต้องมี ผักสวนครัวไว้นะคะเพื่อนๆ พื้นที่หรือดินไม่ดีพื้นที่น้อยเราก็ปลูกในกระถางหรือกะละมังได้นะคะเพื่อนๆ ดีกว่าต้องซื้อบ่อยๆนะคะ ผักสด นึกอยากกินตอนไหนเราก็เด็ดได้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กำลังงามค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ คลิปเป็นคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ